เจ็ดต้นไม้มงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีไว้หน้าบ้านปลูกแล้วดีอยู่แล้วรวย สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันทางช่องไลสาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้น้อมนำเสนอธรรมะในหัวข้อเรื่องเจ็ดต้นไม้มงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีไว้หน้าบ้านปลูกแล้วดีอยู่แล้วรวย ท่านผู้ฟังครับมีต้นไม้จำนวนมากที่หลายคนเชื่อว่านำมาซึ่งเรื่องราวดีๆทางมั่งคั่งสมหวังในความรักมีเงินมีทองและในเมื่อเราจะต้องอยู่บ้านกันเป็นส่วนใหญ่แล้วทำไมเราไม่นำต้นไม้เหล่านี้ที่เชื่อกันว่าจะเป็นต้นไม้นำมาซึ่งความโชคดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาปลูกประดับบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งในวันนี้ไลสาระชาแนลนำต้นไม้มงคลมาฝากท่านผู้ฟังลองมาติดตามรับฟังกันครับ หนึ่ง ต้นกล้วยไม้ความเป็นมงคล ชาวไทยเชื่อกันว่าถ้าปลูกต้นกล้วยไม้ไว้ที่บ้านจะช่วยทำให้คนในครอบครัวมีความสุขรักใคร่ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี กล้วยไม้ต้นกำเนิดมาจากประเทศไทย ประเทศเขตร้อนและประเทศเขตอบอุ่น ลักษณะจะแตกต่างกันออกไปตามสายพันธุ์ ลำต้นมีสองแบบคือ ลำต้นแท้และลำต้นเทียม มีรากหลายแบบเช่น รากดิน รากกึ่งดิน รากอากาศ รากกึ่งอากาศ ใบเป็นใบเรียว มีหลายแบบ เช่นใบบาง ใบหนา ใบกลม ใบแบน และใบร่อง ส่วนดอกเป็นดอกสมบูรณ์เพศ มีกลีบเลี้ยงสามกลีบ มีหลายสี มีกลิ่นหอม การปลูกและดูแล นิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกลำ แยกหน่อ ชำต้นและยอด รวมถึงเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ชอบสถานที่ที่มีแสงแดดสาดส่อง ชอบบริเวณที่มีความชื้นพอดี ต้องการปุ๋ยไนโตรเจนในช่วงแรก และต้องการปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงในช่วงหลัง ต้องการน้ำที่สะอาด ปราศจากสารเจือปน โดยเคล็ดลับคือให้รดที่รากแทนลำต้น เพื่อช่วยให้ดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ สอง ต้นแก้ว ความเป็นมงคล คนไทยโบราณเชื่อว่าถ้าปลูกไว้หน้าบ้านจะช่วยเสริมฮวงจุ้ยและสิริมงคล ช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ครอบครัว ทำให้มีความร่มเย็น ร่มเย็นเป็นสุข นอกจากนี้บางตำราเชื่อว่าถ้าปลูกต้นแก้วไว้ที่บ้านจะช่วยให้คนในบ้านมีจิตใจบริสุทธิ์เหมือนแก้วอีกด้วย ต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนและญี่ปุ่น ลักษณะเป็นใบไม้ยืนต้นขนาดเล็กประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร ยอดทรงพุ่มสีเขียวเข้ม ไม่เป็นระเบียบ เปลือกออกสีขาวปนเทา แตกเป็นร่องยาว ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกปลายคีบออกเป็นแผงเรียงสลับกัน ก้านใบรี โคนใบแหลม ขอบใบเป็นคลื่นเล็กน้อย สีเขียวเข้ม ส่งกลิ่นหอม ส่วนดอกเป็นช่อสั้น ออกตามซอกใบและปลายกิ่ง ขนาดเล็กมีสีขาวกลิ่นหอม มีกลีบดอกห้ากลีบ ผลเป็นทรงรีหรือไข่ สีแดงอมส้ม มีเมล็ดที่เหนียวและขนหนาข้างใน การปลูกและการดูแล สามารถปลูกได้ทั้งในแปลงและในกระถาง คนโบราณนิยมปลูกประดับเป็นแนวรั้ว ส่วนการขยายพันธุ์มักใช้วิธีเพาะเมล็ดและตอนกิ่ง ชอบดินร่วนที่ผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ชอบแสงแดดจัด ชอบน้ำปานกลาง ไม่ค่อยมีโรคและแมลงรบกวน เพราะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง ทนทานพอสมควร สาม ต้นโมก ความเป็นมงคล คนไทยโบราณเชื่อว่าถ้าปลูกไว้ที่บ้านจะช่วยปกป้องคุ้มครองคนในบ้าน พร้อมทั้งนำความสุขกายสุขใจมาสู่คนในครอบครัว อีกทั้งยังมีชื่อเป็นมงคล เพราะคำว่าโมกหรือโมกขะหมายถึงผู้ที่หลุดพ้นด้วยความทุกข์ทั้งปวง ลักษณะไม้ยืนต้นขนาดกลางสูงประมาณ ห้าถึงสิบสอง เมตร ยอดแตกกิ่งก้านไม่เป็นระเบียบ ลำต้นกลมเรียบ เปลือกต้นสีน้ำตาลดำ มีจุดสีขาวขนาดเล็ก การปลูกและการดูแล สามารถปลูกได้ทั้งในแปลงและในกระถาง ขยายพันธุ์ได้หลายวิธีเช่น ทั้งการเพาะเมล็ด ตอนกิ่ง ปักชำ ชอบดินร่วนที่มีความชื้นปานกลาง ไม่อุ้มน้ำมากเกินไป ชอบแสงแดดปานกลาง ไม่จัดมาก ต้องโดนทั่วทั้งต้น ชอบน้ำปานกลาง ให้รดประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ควรใส่ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมักปีละ สี่ถึงหก ครั้ง ส่วนโรคและแมลงไม่ค่อยพบเพราะมีความแข็งแรงและทนทานมากพอสมควร สี่ ต้นดาวเรือง ความเป็นมงคล เชื่อว่าถ้าปลูกไว้ในบ้านจะช่วยเสริมความสิริมงคลให้กับคนในบ้าน ทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะเป็นต้นไม้ที่เป็นมงคล แถมมีสีเหลืองอาราม เหมือนดังทองอีกด้วย ต้นกำเนิดมาจากประเทศเม็กซิโก ลักษณะเป็นดอกล้มลุกทรงพุ่มสูงประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตร ลำต้นเป็นทรงเหลี่ยม ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกรูปหอกปลายใบแหลม โคนใบสอบ ขอบใบหยัก สีเขียวเข้ม ส่วนดอกเป็นช่อกระจุกออกตามปลายยอด ปลายบานแหลม สีหลายสีเช่น เหลือง ทองเหลือง ส้ม และขาว ผลสีดำ แห้ง และไม่แตก การปลูกและการดูแล นิยมขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและปักชำ โตเร็วและโตได้ในดินทุกชนิด แต่ถ้าปลูกในดินร่วนที่อุดมสมบูรณ์และระบายน้ำดี ก็จะเป็นทรงพุ่มสวยและดอกใหญ่เป็นพิเศษ ต้องการแสงแดดเต็มวัน หรืออย่างน้อย หก ชั่วโมง ต้องการน้ำปานกลาง สามารถรดตามได้ปกติ ห้า ต้นกระดังงา ความเป็นมงคล คนไทยโบราณเชื่อว่าปลูกไว้รอบบ้าน หรือทิศตะวันออกของบ้าน จะช่วยเสริมเรื่องชื่อเสียง ลาภยศ มีคนนับหน้าถือตา เป็นที่รักของคนรอบข้าง ปราศจากศัตรู ต้นกำเนิดอยู่ในเอเชียทวีปเขตร้อน เช่น ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ลักษณะเป็นใบไม้เลื้อยขนาดกลาง สูงประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร ยอดเป็นทรงพุ่ม ใบเรียว ใบเดียว ทรงรี ปลายหอกแหลม ส่วนดอกเป็นช่อกระจุกออกตามซอกใบ สีเหลือง มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมอ่อนๆ โดยเฉพาะช่วงเช้าและเย็น ออกดอกตลอดปี การปลูกและการดูแล นิยมปลูกริมรั้ว เพราะเป็นไม้เลื้อยที่ต้องการคานเพื่อพันเกาะสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการเพาะเมล็ดและตอนกิ่ง แต่ถ้าหากตอนกิ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องกิ่งเปราะบางบ้าง ชอบดินร่วนซุยที่ผสมปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกเป็นพิเศษ ชอบแสงแดดจัดกลางแจ้ง ถ้าปลูกในร่ม ใบจะสวย แต่จะไม่ออกดอก ชอบน้ำปานกลาง ให้รด ห้าถึงเจ็ด วันครั้ง หก ต้นโกศล ความเป็นมงคล ชาวไทยโบราณเชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคล อันเก่าแก่ที่นิยมปลูกไว้คู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนาน เชื่อว่าช่วยเสริมความเป็นมงคล เสริมบารมี เสริมสร้างกุศลให้ผู้อยู่อาศัยมีความอยู่ดีมีสุข อยู่อย่างมีความสุข ร่มเย็น ไม่มีความทุกข์ เป็นพันไม้ต่างประเทศ มีถิ่นกำเนิดไม่แน่ชัด นิยมปลูกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ออสเตรเลีย และหมู่เกาะแปซิฟิก ต้นไม้พุ่มขนาดกลาง แต่กิ่งก้านเยอะ ใบเดี่ยวขนาดใหญ่ ปลายแหลม โคนสอบ ขอบหยักเป็นคลื่นเล็กๆ ใบหนา ผิวใบค่อนข้างเรียบ ด้านล่างสีเขียวเป็นมัน เส้นใบเหลือง การปลูกและการดูแล สามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งสามวิธีคือ เพาะเมล็ดปักชำและตอนกิ่ง เติบโตได้ดีในดินร่วนซุย ต้องการน้ำปานกลาง รดน้ำ สามถึงห้า วันต่อครั้ง และชอบแสงแดดจัดหรือแสงแดดครึ่งวัน เหมาะสำหรับปลูกจัดสวนกลางแจ้ง จะทำให้ใบมีสีสันสดใส กลางปลูกในที่ร่ม เจ็ด ต้นวาสนา ความเป็นมงคล คนไทยโบราณเชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคล ที่มีความเชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบริเวณบ้าน จะส่งเสริมโชควาสนา เกิดเป็นความสุข ความสมหวังกับคนในบ้าน โดยเฉพาะเมื่อตอนออกดอก ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นพันไม้ต่างประเทศมีถิ่นกำเนิดในเอธิโอเปีย ไนจีเรีย และกินี เป็นต้นไม้ยืนต้นสูง ราว สองถึงเจ็ด เมตร ลำต้นทรงกระบอก ตรงแต่กิ่งน้อย มีข้อที เปลือกไม้สีน้ำตาล แตกใบเดียวออกจากลำต้น ส่วนยอดเรียงซ้อนกันรอบลำต้นเป็นวงกลม ใบมีลักษณะเรียวยาว กลีบดอกสีขาวเป็นหลอดตูมมีกลิ่นหอม การปลูกและการดูแลขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ สามารถปลูกในดินได้ทุกประเภท ไม่รดน้ำบ่อยมากนัก และชอบน้ำน้อยถึงปานกลาง สามารถปลูกในกระถาง วางประดับบ้าน หรือที่ร่มได้ แต่ควรนำต้นออกมารับแดดสัปดาห์ละสองครั้ง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ